ทำไมอืม อืม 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 แล้วมันก็เป็นพูดง่ายๆว่ามันก็เป็นเหมือนกับหลักฐานกำกับตัวปืนนั่นแหละ อืมอืม มันต้องมี เอ้ยเช็คเช็ค
อ่ะทำข้อต่อไปเลยลูก
นั่น
หนูป้อนอาหารให้น้องอยู่
เรื่องปืนรู้สึกมันง่ายของกูก็ตอนนั้นให้ลูกชายอะไรนะ ให้ไปเมื่อสักสิบกว่าปีเนี่ย มันก็ไม่ได้เอามันไม่ได้เอาปืนไปมันมันมันไปติดต่อมันจดเลขที่ทะเบียนไปอะไรไปนะ แล้วมันก็ไปติดต่อที่ กองทะเบียน รู้สึกมันยังอยู่ตรง ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เรื่องปืนรู้สึกกองทะเบียนเก่า
โอ้โห
ยังอยู่
อัดเป็นวิดีโอเลยเหรออันนี้ตัวใหม่เหรอ
ใกล้ๆชายแดนนี่แหละนะ
ไอ้จุดเหรอ
เออ เดินในไม่จอดเดินไม่จอด เออจุด ต่างจังหวัดมันก็ต้องอำเภอดิ เออ
แม่ดูดิ
อืม
แอบตั้งกล้องถ่ายน้อง
ต้องอำเภอต้องอำเภอ
อืมอืม
ไม่ใช่จังหวัดต้องอำเภอ
อืม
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 มี มีอยู่แล้วก็มีอยู่แล้วมันตอกไว้ที่ข้างๆอ่ะข้างๆเลย ตรงตรงต่ำกว่าไกลอ่ะ อืมมีอยู่แล้ว เออไม่อย่างอย่างอย่างนั้นมันก็ต้องเอาปืนไปด้วยแล้วก็เอาใบจอดที่จะจับไปด้วย ใช่ไหมไปไปให้เขาคัดไง ใช่
แม่จ๋าทำได้แล้ว
ได้ไหมได้เท่าไหร่
ใช่
สี่หกสามสี่หกศูนย์สามห้า
อืม ไหนดูสิ
มันต้องติดต่อที่กลับ
สี่หกศูนย์สองห้าถูกต้อ
กลับไปที่เดิม
อันนี้หนูตั้งกล้องถ่ายแบบ
ง
กลับไปที่มันขึ้น
อ่ะต่อ
ชัดๆเลย
ทะเบียน
มาข้อต่อมาโอ้โหเห็นบนมือ มันกระไดโนเสาร์
อืมอืมอืม
ไอ้นี่ใครเนี่ย
จุดจุด
ที่ที่รู้ว่าเป็นอย่างนั้นนะนะถ้ามึง
จุดเหรอ
จุดจุด
อยากไปรู้แน่นอนมึงลอง search หาใน Google ดิ
ตัวใหญ่มากเดี๋ยวนี้จุดตัวใหญ่มาก อ่ะมาเขียน ส่วนหนึ่งอะไรลูกส่วนอะไร
อ่ะเขาเขาตอนนี้มัน
หนูดู
อ่านดิ
ถามนี่
แป๊บนึงสิแม่
อืมอืม
มันก็ถามว่าถ้าถ้ามึงมีปืนมึงก็พอถึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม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 
ตอบความเป็นถามถามใน Google มันจะมันตอบ ได้ Google ทุกเรื่องถามมันตอบได้หมด เออ ไม่ถูก มันจะตอบขึ้นมาก่อนแล้วมันจะหัวข้อขึ้นมาเป็นแถวเลยนะ อันไหนที่ไม่ตรงนะมันก็กดอันที่ใกล้เคียงของมึงขึ้นมาใหม่แล้วกดตรงตรงตรง ถามตอบไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะตอบตรงๆมึงอยากรู้อะไร นะ ถาม ถาม Google รู้แน่นอน อืม แต่ Google เคยเคยเปิดหรือเปล่าล่ะ อ๋อ อ๋อก็ก็ไม่ไม่รู้ search อะไป search หาเวลามึงกรอกยาเนี่ย มันก็จะบอก อืมขนาดพิมพ์ชื่อยาเนี่ยมันยังตอบละเอียดยิบเลย เออมันตอบหมด มึงไม่มึงจะกินยาเนี่ยมึงไม่รู้ยาตัวนี้เป็นยังไงยังไง แต่พิมพ์ชื่อยาลงไปแค่นั้นแหละมันก็อธิบายเลย ยาตัวนี้เป็นอะไรอะไร กินยังไงอันตรายยังไง เฮ้ย อืมก็มันมันมันจะตอบมาเป็นหัวข้อเรียงเป็นตับเลยขึ้นมานะ